สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านค่ะ วันนี้เจอกันเช่นเคยนะคะสำหรับหวยลาวพัฒนางวดวันที่ 11 เดือน 10 64 นะคะ หวยลาวพัฒนา สูตรนี้สูตร 1 เม็ดเดียวนะคะ สูตรเม็ดเดียว 2 ตัวบนล่าง เจาะเน้นๆนะคะ 2 ตัวบนล่างเด่นวิ่งรูดนะคะ เด่นวิ่งรูดแล้วก็ 3 ตัวตรงโต๊ดนะคะ มีทั้งหมด 5 หาง 5 หางนะคะสำหรับ 3 ตัวตรงโต๊ดนะคะ เราจะมาชมกันนะคะสำหรับงวดวันที่ 11 เดือน 10 64 หวยลาวพัฒนานะคะ สูตรเม็ดเดียวนะคะ ก่อนที่จะไปรับชมนะคะคำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกครั้ง ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรมีผู้ปกครองแนะนำทุกครั้งนะคะ ขอบคุณ FC ใหม่ FC เก่าทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่องเลยไปเลยด้วยนะคะ เดี๋ยวก่อนที่จะไปรับชมงวดวันที่ 11 นะคะ แอดจะมาสรุปคร่าวๆให้รับชมกันนะคะสำหรับงวดวันที่ 7 เดือน 10 นะคะ วันที่ 7 เดือน 10 ล่าสุดที่ผ่านมานะคะ มีทั้งหมด 3 สูตรนะคะ วันที่ 7 นะคะ วันที่ 7 เดือน 10 หวยลาวพัฒนาสูตรคัดพิเศษ 2 ตัวบนล่างนะคะ เลขที่ออกชุด 6 ตัว 2 1 8 8 2 1 2 8 5 0 ชุด 6 ตัวนะคะ ชุด 3 ตัว 8 5 0 2 ตัวบน 50 2 ตัวล่าง 80 นะคะ 2 ตัวล่างชุด 4 ตัวชุด2 ตัวล่างชุด 6 ตัว 21 นะคะ สูตรคัดพิเศษนะคะ แล้วก็เข้าตัวกลับ 2112 นะคะ ส่วน 5080 ไม่เข้านะคะ หลุดนะคะ50เนี่ย28 หลุดนะคะกำลังวันก็มี 1 มี 2 มี 8 นะคะ เข้า 3 ตัว 128 นะคะกำลังวันนะคะ 128 นะคะกำลังวัน ส่วนเด่นนะคะ เด่นรอง เด่น 1 เด่น 4 เด่นรองนะคะ ก็หลุดนะคะ ไม่มีนะคะ 50 นะคะ ไม่มีเด่น 5 รอง 5 ไม่มี ไม่มีนะคะ หลุด ส่วนสูตรเม็ดเดียวก็หลุดนะคะ มาเด่น 6 เนาะ เด่น 6 ก็หลุดนะคะ ถ้า 50 นี้เด่น 5 นี่ก็เข้านะคะ แต่ว่านี่เด่น 6 เนาะ วิ่งรูด 8 กับ 6 นะคะ ต้องขออภัยนะคะ วิ่งรูด 8 กับ 6 ต้องขออภัยนะคะ 3 สูตร สำหรับงวดวันที่7ก็หลุดทั้ง3สูตรนะคะ เดี๋ยวเราจะมาชมงวดวันที่11นะคะ ชมกันต่อนะคะตามต่อ สำหรับงวดวันที่11เดือน10 64หวยลาวพัฒนาสูตรเม็ดเดียว2ตัวบนล่างนะคะเด่นวิ่งรูดนะคะ3ตัวตรงโต๊ดนะคะเด่นวิ่งรูด3ตัวตรงโต๊ดนะคะงวดวันที่11เด่นนะคะ เรายังไม่ทิ้ง6นะคะ เด่น6นะคะ วิ่งรูดนะคะเด่น6วิ่งรูดนะคะ8นะคะ วิ่งรูด8กับ6นะคะวิ่งรูด8กับ6นะคะเด่น6วิ่งรูด8กับ6นะคะ เราจะมาใส่3ตัวด้วยนะคะ3ตัวทั้งหมด5หางนะคะ เด่น6นะคะ60 61 62 63นะคะ64 65 66 67 68 69นะคะ เด่น6วิ่งรูด8กับ6นะคะสายรูดสายวิ่งนะคะสายรูดสายวิ่งวิ่งรูดนะคะวิ่ง8รูด8นะคะวิ่ง8รูด8วิ่ง6รูด6นะคะ เด่น6วิ่งรูด8กับ6ส่วน3ตัว3ตัวตรงโต๊ดนะคะ4 7 9นะคะ4 7 9 6 2 8นะคะ3 0 9 4 4 1นะคะ 5 2 1 นะคะสำหรับ3ตัวตรงโต๊ดนะคะ แนวทางงวดวันที่11 เดือน 10 64หวยลาวพัฒนาสูตรเม็ดเดียวนะคะ2ตัวบนล่างเด่น6วิ่งรูด8กับ6นะคะสายรูดนะคะรูด8นะคะวิ่ง8รูด8นะคะ วิ่งรูด6นะคะวิ่งรูด6วิ่งรูด8เนาะ เด่น6ก็60 61 62 63 64 65 66 67 68 69นะคะ3ตัวนะคะ3ตัวตรงโต๊ด479 628 309 441 521นะคะสำหรับ3ตัวตรงโต๊ดอย่าลืมไปกลับด้วยนะคะไปกลับทุกครั้งนะคะ สายรูดนะคะสายรูดสายวิ่ง8กับ6นะคะสายรูดสายวิ่ง8นะคะ แอดชอบ8นะคะแอดชอบ8เนาะเน้น8นะคะ6ก็ตัวเด่นนะคะเด่นวิ่งรูด6กับ8 8กับ6นะคะ อย่าลืมไปกลับทุกครั้งนะคะสำหรับงวดวันที่11สูตรคำนวณตัวเลขเป็นเพียงแนวทางมีเข้ามีหลุดนะคะขอย้ำว่าเป็นเพียงแนวทางมีเข้ามีหลุดโปรดรับชมรับฟังด้วยความบันเทิงโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกครั้งทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดเด็กอายุต่ำกว่า18ปีควรมีผู้ปกครองแนะนำทุกครั้งนะคะ ขอบคุณ FC ใหม่ FC เก่าทุกท่านนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่องเลยไปเลยด้วยนะคะ ขอให้พ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านโชคดีทุกท่านนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ